เราเคยถามตัวเองไหมว่า เราเสพสื่อออนไลน์มากขนาดไหน เราเคยถามตัวเองไหมว่า สื่อออนไลน์นั้นมีอิทธิพลกับเรามากน้อยเพียงใด เราเคยถามตัวเองไหมว่า ที่เราเสพสื่ออยู่ทุกวันนี้ นั้นเป็นจริงเท็จมากน้อยเพียงใด บางครั้งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกโกรธ รู้สึกเศร้า เพียงเพราะว่าเขาเสพสื่อออนไลน์มากเกินไป เราลองมาทบทวนตัวเองดูไหม ว่าเราฉลาดพอไหมที่เราจะเลือกเสพสื่อออนไลน์ เพราะฉะนั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า บนโลกใบนี้นั้นต่างก็มีสื่อออนไลน์หลาย ๆ ประเภทมากอย่าง Facebook Twitter หรือ YouTube ซึ่งหลักการเสพสื่อออนไลน์ที่ดีนั้นจะต้องมีตามดังนี้ ไม่ควรเสพสื่อจนส่งผลต่ออารมณ์ของตัวเอง และไม่ควรเอาอารมณ์มาลงในโลกออนไลน์ด้วย และที่สำคัญเราควรที่จะคำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาจากการแสดงความคิดเห็นหรือการแชร์บางอย่างด้วย เอ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะ ไม่ฟังผมก่อน แล้วก็อย่าลืมที่จะเช็คอย่างถี่ถ้วนด้วยว่าข่าวนั้นๆนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมด้วย จะได้แยกแยะข่าวจริงกับข่าวปลอมได้
อืม
เข้าใจแล้ว
คือประเภทที่หนึ่งคือเสียดสีตลก
หรือถ้ายังไม่ชัวร์ก็สามารถไปเช็คจากแหล่งอื่นก็ได้เหมือนกัน
ประเภทที่สองคือโยงมั่ว ประเภทที่สามคือทำ
อีกทั้งเราควรที่จะให้เกียรติกับผู้อื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์ ติ หรือเหตุผลอื่นๆก็ตาม
Nice.
หากยังไม่เข้าใจก็สามารถไปลองทบทวนกันอีกครั้งได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี
หนึ่งตั้งสติไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ สองตรวจสอบที่มาเบื้องต้นก่อนเชื่อข้อมูลใดๆ สามระมัดระวังผลที่จะตามมาจากการแชร์ข้อมูลต่างๆ และสี่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น